เข้าสู่ช่วงที่ สอง ของรายการลุงแจ่มออนแอร์ค่ะ มาพูดคุยกันต่อนะคะ เรื่องของโรคหัวใจค่ะ กับที่สายด่วน หนึ่งหกศูนย์เก้า ศูนย์หัวใจและหลอดเลือดนะคะ ที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ คุณหมอคะเมื่อสักครู่เราคุยกันไปในช่วงแรกกับ สี่ นาทีแรกถ้าเกิดหากเกิดอาการ คือโทรมาสายด่วนแล้ว หนึ่งหกศูนย์เก้า แล้ว คนที่อยู่กับผู้ป่วยก็ต้องมีการปั๊มหัวใจขึ้นมาไปเพื่อให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงสมอง มีออกซิเจนที่ไปเลี้ยงสมองด้วย ระหว่างนั้นเมื่อรถมาถึงแล้วค่ะ บนรถจะมีขั้นตอนกระบวนการวิธีการอย่างไรคะและมีอุปกรณ์อะไรบ้างบนรถต่อไป
อืม
ครับผม เราจะมีเจ้าหน้าที่นะครับรวมทั้งแพทย์นะครับออกไปช่วยชีวิต
ค่ะ
ผู้ป่วย
ครับ
ที่ที่
อืม
กดเบอร์กดสายด่วนมานะครับเพราะเรารู้ตลอดเวลาว่า
อืม
บ้านอยู่ที่ไหนอะไรต่อมีอะไรเมื่อสื่อสารกันแล้วนะครับในรถจะมีเครื่องไม้เครื่องเครื่องมือตัวหนึ่งนะครับที่เครื่องมือที่เห็นในในภาพ
ค่ะ
ในภาพนี้ใช่ไหม
นะครับ เป็นเครื่องที่สามารถที่จะ ช็อกหัวใจได้
มีบนรถเลยใช่ไหมคะอ๋อ
มีบนรถเลย รถเป็นสามารถเคลื่อนที่ได้โมบายนะครับสามารถ
ค่ะ
อืม
ยกไปที่บ้านได้เลย
คือเหมือนในบ้านนอนอยู่เนี่ยยกเครื่องทั้งเครื่องมาสามารถช็อตหัวใจขึ้นมาในบ้านได้เลย
ที่บ้านเลย ที่บ้านเลยเลย รถว่าน้ำหนักประมาณหกกิโล
ค่ะ
นี่ใช่ไหมจะมี
นะครับใช่ครับและที่ข้อดีของเครื่องนี้นะครับ
ยกขึ้น ครับ
นะครับ คือมันสามารถตรวจวัดสัญญาณต่างๆของ
อืม
คนไข้ได้เช่น
ค่ะ
คลื่นหัวใจ นะครับมีไม่มีอย่างไรนะครับ
อืม
นะครับคือคนไข้เนี่ยอาจจะไม่เต้นอาจจะหัวใจไม่เต้นแล้ว
ค่ะ
นะครับ เอ่อ นะครับแต่ว่าถ้าดูตามกราฟแล้วมันจะมี
จะมีคลื่นขึ้นอยู่
มีกราฟชนิดหนึ่ง
ครับ
ยังมีกราฟชนิดหนึ่งเขาเรียกว่า
อืม
มีกราฟหัวใจไฟฟ้าของหัวใจ
ค่ะ
ชนิดที่เรียกว่าเขาเรียกว่า วี แท็ก
อืม
อืม
Ventricular Tachycardia นะครับซึ่งมันจะหน้าตาจะมีลักษณะของเฉพาะของมัน
ค่ะ อืม
แต่ว่าคนอื่นที่ไม่ไม่ได้จับสัญญาณเนี่ย
ค่ะ
จะไม่รู้ นึกว่าตายแล้ว
อืม คือหมายถึงว่าจากมือเราเราจับชีพจรเนี่ย
อืม ที่ไม่
ไม่ได้
จับไม่เจอแต่เจ้าเครื่อง
ไม่มี
ไม่หายใจด้วยนะไม่หายใจด้วยนะเพราะว่า
มือเนี่ย อ๋อ
มันจะระบบหายใจจะหายไป
อ๋อ ค่ะ
นะครับ
แต่ว่าเครื่องตัวนี้ยังสามารถวัดได้อยู่ว่าลึกๆแล้วมัน
ว่าไฟฟ้ายังมีอยู่
อืม
นะครับเพราะมีไฟฟ้าอยู่เนี่ย นะครับข้อดีข้อหนึ่งก็คือสัญญาณเนี่ยจะส่งมาที่มอนิเตอร์
ค่ะ
ส่งโดยระบบเอ่อ
ครับ
สามจี
อ๋อครับ
อืม
สัญญาณดาวเทียม
ค่ะ
ส่งมาที่เครื่องมอนิเตอร์ที่โรงพยาบาลแล้ว
แพทย์
ค่ะ
แพทย์หัวใจดูอีกครั้งหนึ่งว่าอันนี้
อืม
สมควรถึงเวลาช็อกหรือยัง
อ๋อ
แล้วก็ถ้าช็อกถ้าสมควรต้องช็อกแล้วเนี่ยเขาจะแจ้งเจ้าหน้าที่เลยว่าให้ช็อกได้เลย
ครับ
อื
ด้วยพลัง
อืม
ม
เท่าไหร่
อืมครับ
นะครับ
อืม
ซึ่งเมื่อก่อนนี้ไม่มีระบบ สามจี
อืม
นะครับปัจจุบันนี้เนี่ยมันมีระบบ สามจี นะครับซึ่งสามารถดูแลด้วยระบบแพทย์ทางไกล
อ๋อ
คือแพทย์อาจจะไม่ได้ต้องมากับรถตู้คันนี้ แต่แพทย์สามารถนั่งมอนิเตอร์ที่โรงพยาบาล
ดูจะอืม
ได้ด้วยครับคือ
ได้
แล้วก็
ถ้าแพทย์
อืม
กำหนดใช่ไหมครับว่าจะต้องใช้แรงเท่าไรใช่ไหมครับ?
ไม่พร้อมใช่ครับ ใช้ความแรงเท่าไหร่กี่จูลพลังเท่าไหร่
อืม
นะครับแล้วสามารถช็อกได้เลย
ครับ
นะครับ
อืม
ซึ่งช็อกถ้าเป็นลักษณะที่พูดทั้งหมดนี้นะครับช็อกขึ้นมาหัวใจก็ส่วนใหญ่แล้วกลับขึ้นมาเต้นใหม่ได้
ค่ะ อืม
พอเต้นใหม่ปั๊บเนี่ยพอทุกอย่างระบบทุกอย่างทำงานปกติแล้วเนี่ยคนไข้ก็ฟื้น
อืม ครับ
อืม
เพราะว่าระหว่างนั้นเนี่ยเราช่วยชีวิตโดย
ทั้งปั๊มหัวใจซี
เลือดไม่ขาดเอ่อเลือดที่ไปเลี้ยงสมองไม่ขาดแม้แต่นาทีเดียว
พีอาร์ ค่ะ อื
นะครับอันนี้
ม
นี่คือญาติสำคัญมากในช่วงที่วิกฤตช่วงสั้นๆนั้น
สี่ นาทีเนี่ย
อืม
ช่วงเวลาที่รอรอเจ้าหน้าที่ไปช่วย
รอหมอ รออะไรมา
ค่ะ
นะครับยังไงต้องต้องเรียกเจ้าหน้าที่ไปช่วยอยู่แล้ว
อืม ครับ
หลังจากเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะนำคนไข้ส่งโรงพยาบาลนะครับแล้วก็แล้วเพื่อขยายหลอดเลือดที่อุดตันเส้นนั้น
ครับ อืม
จะมีห้องเขา
อืม
ครับ
เรียกว่าห้องแคทแลบนะครับ
คือหลังจากที่เมื่อสักครู่เนี่ยคุณหมอได้บอกไปว่ามีการใช้เครื่องเพื่อปั๊มหัวใจขึ้นมาแล้ว
ครับ
ระหว่างนั้นเมื่อคนไข้ฟื้นตัวก็จะมีการนำตัวคนไข้ส่งมาที่โรงพยาบาล
ใช่ครับ
พอมาถึงโรงพยาบาลแล้วค่ะ กระบวนการขั้นตอนจะเป็นยังไงต่อไปคะ
ก็คือจะ fast track เลย
ค่ะ
ไปที่ห้องที่จะห้องศูนย์หัวใจ
ฉุกเฉิน อืม
อืม
นะครับเพื่อดูว่าหลอดเลือดเส้นไหนที่มันอุดตันไป
อืม ค่ะ
นะครับเราก็จะทำการขยายหลอดเลือดเส้นนั้น
ครับ
อืม
นะครับแล้วก็ใส่โครงค้ำยันหลอดเลือดไว้
ค่ะ
นะครับเลือดก็ไปเลี้ยงเลี้ยงกล้ามเนื้อเหมือนปกตินะครับและคนไข้ก็กลับมาใช้ชีวิต
อืม อันนี้คือเรียกว่าการทำบอลลูน
ปกติได้เลย ใช่ครับบอลลูนกับ
อืม
stent นะครับแล้วคนไข้ทำเสร็จแล้วเนี่ยนอนพักไม่กี่วัน
Strength ค่ะ อืม
ก็กลับบ้านได้เลยแล้วก็สามารถมี activity ปกติเหมือนเดิมเลย
อืม
อืม
ชีวิตอยู่ได้เป็นสิบสิบปี
ทำงานได้ปกติ
ปกติเลยครับ
อืม
อืม
จากคนที่เกือบเสียชีวิตไปแล้วอะ
ค่ะ
แล้วมีชีวิตปกติเหมือนเดิมอะ
อืม
อา
คุ้มมากเลยครับ
ครับ
ครับแล้วเวลานี้โรคพวกนี้โชคดีรัฐบาลก็ support ในค่าใช้จ่ายได้ด้วยนะ
อืม ค่ะ
แต่เบิกค่าใช้จ่ายได้ด้วย
คือสามารถเบิกได้ด้วย
ได้ด้วย
คุณหมอคะอยากให้แนะนำบางทีมีอาการลักษณะนี้ ว่าการการทำบางคนคือคุณพ่อกิ๊บก่อนที่จะเสียเนี่ยแกทำบอลลูนมาแล้วสองครั้ง คือขับรถไปโรงพยาบาลเองเลย
อ๋อ
อืม
เพราะว่าคือคุณปู่เสียด้วยโรคลักษณะแบบนี้ก็เลยรู้ว่าถ้าอาการเริ่มเนี่ยมันจะมีสัญญาณบอกแต่มันจะบอกไม่ได้บอกเป็นวันนะคะ มันจะบอกมาแค่เพียงแค่ครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นที่อาการมันเริ่มจะออกมาค่ะ และถ้าเราสามารถไปโรงพยาบาลและทำบอลลูนทำทันเนี่ยมันจะก็จะกลับมาใช้ชีวิตปกติได้
รอด
อันนี้เป็นคำถามที่ดีนะสำหรับคนที่มีประสบการณ์
อืม
ว่าเอ้ยเคยมีญาติ
พันธุกรรมใช่ไหม?
นะครับ
พันธุกรรม
อืม
คืออย่างนี้ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนไทยเราเนี่ยพอมีอาการขึ้นมาแล้วเนี่ยชอบชอบมองตัวเองเนี่ยเป็นแง่ดีตลอด
ไม่เป็นอะไรหรอกค่
เก่ง
ไม่เป็นไรครับเป็นแค่
ะอืม
ลูกไม่เป็นไรหรอกแม่แค่พักผ่อนน้อยไปหน่อยเออ
แน่น ๆ หน่อยไม่เป็นอะไร
เดี๋ยวพักเดี๋ยวพักแป๊บเดียวก็หาย
ใช่
อืม
จริงๆแล้วพักแป๊บเดียวก็หายจริงๆ
หายไปเลยค่ะ
โรคนี้ใช่ใช่โรคนี้
หายค่ะโรคนี้หายจริง
พอเวลาเส้นเลือดหัวใจตีบเนี่ย
ครับ
นะครับเวลามันมีอาการขึ้นมาแล้วเนี่ยสิ่งที่บอกบอกก็คือเคยเคยเดินได้ไกลๆตอนนี้เดินได้น้อยลงมันเหนื่อยอ่ะ
อืม
อืม
แค่นี้ก็บอกแล้วว่าเริ่มแล้ว
อืม ค่ะ
จากเดิมเคยขึ้นบันไดชั้นหนึ่งนะสบายป๋อเลย
อืม
เดี๋ยวนี้ขึ้นไปสักหกเจ็ดขั้นเหนื่อยไว้ต้องพัก
อืมก็เหนื่อย
อืม
แล้วก็พักนิดนึงแล้วก็เดินขึ้นไปพักแล้วมัน
อืม
ค่ะ
ก็ดีขึ้นไง
ครับ
เพราะว่าโรคนี้มันพอพักแล้วมันดีขึ้น
อืม
พอดีขึ้นปั๊บอ่าแล้ว
ไม่เป็นอะไร
ไม่เป็นไรนี่
อืม
ก็เดินไปอีกอ่ะเนี่ยไม่สังเกตตัวเองนะครับบางคนบางคนละเอียดสังเกตเขาก็ไปหาหมอหมอทำขึ้นหัวใจทำไอ้วิ่งสายพาน
ค่ะ
ก็รู้แล้วก็ส่งมาฉีดสีเยอะไปหมดเลย
กิฟเคยเจอบางเคสที่ว่าวิ่งสายพานก็ไม่เจอนะคะ
นะครับ
เคสเกิดที่บ้านเลยเขาเลยบอกว่าถ้าวิ่งสายพานไม่เจอแล้วขอฉีดสีเพื่อความมั่นใจสบายใจคนไข้
อืม
ฉีดแล้วเจอได้ทำบอลลูนเลย
เจอไหม
เจอค่ะ
เจออืม
ตอนวิ่งเนี่ยไม่เจอ มาเจอตอนฉีดสี
ครับ
เก่งมากนะเพราะว่าหมอที่ผมพูดท่านนั้นเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วเพิ่งวิ่งสายพานมา
อืม
ปกติ
เนี่ยค่ะบางทีวิ่งสายพานไม่ได้บอกนะคะ
อืม
เห็นไหมแล้วก็ก็ไม่ไม่ฉีดสีเพราะกลัวเป็นหมอเองก็กลัว
จะมีความนี้อยู่
ใช่ไหม
ค่ะ
พอพออีกอาทิตย์หนึ่งเล่นเทนนิส
ไปเลย
เกือบเลยเกือบ
เกือบแล้ว
เกือบเลย
เกือบเกือบ
อืม
เลยไม่กลัวฉีดสีแล้วเลย
เกือบแล้วก็ขยายเราเรียบเรียบร้อยแล้ว
อืม
อืม
ที่จุฬา
ครับ
เรียบร้อยแล้ว
อืม
อืม อันนี้มีคำแนะนำยังไงคะคุณหมอ อยากให้คนเนี่ยที่ตรวจแล้วพบว่าตัวเองเป็นโรคหัวใจเนี่ย ยิ่งต้องมีการสังเกตตัวเองนะคะ เพราะว่าเราคือคนที่อยู่กับตัวเองมากที่สุด แล้วก็ต้องรวมไปถึงลูกหลานด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
คือการมีสายด่วนเข้ามาเป็นทางการช่วยเหลือทางหนึ่งที่รวดเร็ว ความสะดวกสบายขึ้นมา แต่สำคัญที่ตัวผู้ป่วย รวมไปถึงครอบครัวเองด้วยค่ะ ก็ต้องมีการสังเกต ไอ้การสังเกต หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมงก่อนเหตุจะเกิดนี่ก็สำคัญมากนะคะ
อืม
คืออย่างที่บอกครับโรคนี้เกิดได้กับทุกคน
อืม
ไม่ว่าจะเล่นกีฬามาตลอดชีวิต
ค่ะ
อืมครับ
นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับคนที่ผมพูดถึงเมื่อกี้ก็เล่นกีฬามาตลอด
อืม
แข็งแรงดูข้างนอกแข็งแรง
นะครับความเสี่ยงไม่มีเลย
ตรวจ
ค่ะ
ยกเว้นเรื่องเดียวคือ
ก็ไม่มีอะไร อืม
ยังทิ้งไม่ได้เรื่องกรรมพันธุ์
อืม กรรมพันธุ์ทิ้งไม่ได้จริง ๆค่ะ
อ้อ
กรรมพันธุ์นะครับ
ท่านก็มีสิทธิ์
ท มีสิทธิ์เหมือนกัน เพราะว่าติดตัวมาตั้งแต่คุณปู่คุณพ่อลงมาเลยเนี่ย
นะครับ ทุกวันนี้เล่นกีฬายังเสียวๆอยู่
ครับ
<laughs> ว่าจะเกิดเมื่อไหร่
ครับ
นะครับอันที่สองก็คือว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับคนที่มีความเสี่ยงต่างๆเนี่ยเช่นสูบบุหรี่จัด
อืม ค่ะ
ครับ
อืม
มาอันดับหนึ่งเลยนะครับกินไม่เลือก
อืม
กินของทอดที่อมน้ำมันเนี่ย ผมว่าน่าจะ
ใช่
น่ากลัวนะ
น่ากลัว
กินไม่เลือกเพราะว่า พวกเราเนี่ย
ชิปพวกชิปต่าง
ทานอาหารนี่ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะเออ ไม่ค่อย
ไม่ค่อยระมัดระวังกัน
ไม่ระมัดระวังนะครับแล้วก็ อ้วน
อืม
โดยโดยเฉพาะอย่างยิ่งอ้วนลงพุง
ค่ะ
กินไปเรื่อยๆอร่อย นะครับ
อืม
ไม่จำกัดอาหารเลย นะครับ กินให้เป็นดีกว่า ความจริงเราไม่ควรจะจะจำกัดอาหารนะแต่ควรจะกินให้เป็น
ค่ะ
ว่ากินให้ครบห้าหมู่
อืม
ผักผลไม้เนื้อสัตว์ ใช่ไหมไม่ใช่มีอะไรมากเกินไป
ค่ะ
ใช่ไหมอันนั้นนะครับแล้วก็ โรค เรื้อรังต่างๆที่เป็นอยู่เนี่ยควรจะ
ค่ะ
ทานยาอย่างสม่ำเสมอ
อืม
แล้วไปหาแพทย์
อืม ครับ
ให้ ทุกระยะที่แพทย์นัดนะครับ
อืม
บางคนที่การซื้อยากินเอง
อา อันนี้อันตรายมาก
ไหนเองอะไรของไหน
โดยเฉพาะคนเบาหวานใช่ไหม เบาหวานกับความดันเนี่ย
ใช่ ใช่ครับ
อืม
ความดันเนี่ยถ้า
ต้องมีหมอคอยดู
ถ้าไม่ระวังก็แย่
ดูสุขภาพให้ตัวเองว่าเออระวังยังไง
อืม โอกาสการเกิดปัญหาเรียกว่าเฉียบพลัน อย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่เกิดขึ้นกับผู้หญิงหรือผู้ชายเป็นหลักคะคุณหมอ?
เออถ้าเป็นอายุ อยู่ที่อายุนะครับถ้าอายุต่ำกว่าห้าสิบลงมาเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นผู้ชาย
อืม
แต่ถ้าเกินห้าสิบไปแล้วเนี่ยเขาพบว่าผู้หญิงผู้ชายเท่ากัน
อืม
นะครับ
น่าสนใจมากกับตัวเลขเหล่านี้ แล้วก็คุณหมอคะ พอพูดถึง พอเมื่อกี้เราคุยกันไปทั้งหมดตั้งแต่ตอนเริ่มตั้งแต่โทรมา หนึ่งหกศูนย์เก้า สายด่วนนี้ มีรถพยาบาลมารับมาดูแลส่ง ส่งถึงโรงพยาบาลแล้ว จริง ๆ แล้วเนี่ยความมาเกิดเวลาเจอเคสจริง ๆ ที่โรงพยาบาลน่ะค่ะ ส่วนใหญ่เขามากันทีหลากหลายเคสไหมคะ หรือพร้อม ๆ กันมีเยอะไหม ความถี่ในการเกิดที่เราต้องรับแบบเนี้ยบ่อยแค่ไหน?
เดี๋ยวนี้เนี่ยครับ <coughs> โรงพยาบาลรับคนไข้หัวใจ แบบเรียกว่ากล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันเนี่ย
ค่ะ
มีทุกวัน
อืม
วันละ หนึ่งถึงสอง ราย
ค่ะ
นะครับซึ่ง แพทย์หัวใจเราเนี่ยอยู่ on duty ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ต้องห่วง นะครับอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
อืม
ที่ผมทำเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อต้องการจะลดอัตราการตาย
อืม
อัตราการเสียชีวิต
ค่ะ
จากการ ที่กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน
อืม
ถ้าเราทำตรงนี้สำเร็จเนี่ย คนไทยเราก็จะ ปลอดภัยขึ้น
โอกาสรอดชีวิตสูงขึ้น
สูงขึ้นนะครับ ก็จะไปตายด้วยโรคอื่นนะครับ
อือฮึ แต่จริง ๆ ถ้าอย่างที่คุณหมอบอกมากับเราตลอดนะคะ เรื่องของการรับประทานอาหาร การควบคุมการออกกำลังกายต่าง ๆ เนี่ย ถ้าเราทำพวกนี้แล้วมันก็ช่วยได้ส่วนหนึ่ง
ใช่ครับ
ยกเว้นที่ติดตัวมาโดยกำเนิด อันนี้แก้ไม่ได้ เหมือนตัวดิฉันเจอเหมือนกันค่ะ กรรมพันธุ์เนี่ย
อืม
แก้ไม่ได้จริง ๆ อันนี้
ไม่ได้
แต่ยิ่งเป็น
<chuckles>
ไม่ได้
กรรมพันธุ์ยิ่งต้องดูแลตัวเองนะ
ก็ต้องระวังไงระวังอาหารมากขึ้นไง
ต้องระวังค่ะ
จะได้รู้ ไม่ต้อง
เคย
ร ประมาท
เคยได้ยินคนที่เขาบอกไปเล่นโยคะอยู่ นี่ขนาดโยคะนะคะ วูบลงไปเลย แล้วก็ไม่ทัน เป็น
อ๋อเนี่ย
อืม
ผู้หญิงด้วย
นั่นแหละนะครับ
ครับ
มีเหมือนกันค่ะ วูบไปเลย แล้วก็ ก็คือความรู้ตอนนั้นเนี่ยมันช่วยแก้ไขกันไม่ทัน
ถ้าเผื่อว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง พอเรารู้เรื่องนี้ปั๊บ กดหนึ่งหกศูนย์เก้ารู้ว่าจะช่วยชีวิต ไม่ไม่ช่วยชีวิตภายในสี่นาที
อืม
ยังไง
ครับ
ยังไงใช่ไหมครับ
ค่ะ
คนนี้ก็รอด
อืม
ใช่ไหม ยกเว้นว่าเขาอยู่ในป่าเขาไปไม่ได้นะ
เออ <chuckles>
ส่วนใหญ่ที่หน้าวูบแล้วก็วูบไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs>
สมมติว่ายืนยืนอยู่ปุ๊บลงไปเลยเนี่ย กี่เปอร์เซ็นต์นะคุณหมอที่บอกเลยว่าเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยเฉียบพลันตีบเฉียบพลันเนี่ยค่ะ
คือถ้าวูบไปเลยนะครับ นะครับ มีหลายแบบวูบไปเลยเนี่ย บางทียังขยับแขนขาได้
อืม
อืม
อันนี้ ไม่ใช่
อืม
ไอ้วูบที่ผมพูดถึงนี้นะ วูบไปเลย ไม่รู้สึกตัวไปเลย คำชีพจรไม่ได้
ไม่มีอืม
อ๋อ
และไม่หายใจ ไอ้มีโรคเดียวครับ
ค่ะ หัวใจ
หัวใจ
อืม
ส่วนอุบัติเหตุนะก็มี สิบล้อทับ
ไม่หายใจเนี่ย
อีกกรณีหนึ่ง
ไม่หายใจนี่ไม่ถือว่า
<laughs> ครับ
เสียไปแล้วเหรอครับ?
ไม่ครับ เพราะว่า
อืม
ถ้าบอกว่าอยู่ในสี่นาทีที่เราช่วยชีวิตได้
อืม
ค่ะ
นะครับ ก็ยัง
อืม
ยังทัน
มีโอกาสฟื้นขึ้นมาได้อีก
ฟื้นขึ้นมาได้
อืม
จริงๆ ความรู้พวกนี้ค่ะที่มันขาดหายไปแล้วคนไม่ค่อยรู้กัน เหมือนกิ๊บกับลุงวันนี้ก็เพิ่งมารู้กันวันนี้แหละค่ะ
ใช่
ว่าสี่นาทีเนี่ยสำคัญมากเพราะเราไม่ได้มีความรู้ทั้งที่ตัวเองเนี่ยต้องรู้เยอะเพราะเป็นพันธุกรรมด้วยเนี่ย
สี่นาที <chuckles> ใช่ไหม เกิดมีเพื่อนที่ออฟฟิศ ใช่ไหม ที่
ใช่ครับ
เออ
ทำงาน อย่างเงี้ย เนี่ยตามตึกต่าง ๆ อยู่ๆฟุบลงไป
ใช่ครับ
อย่างเงี้ย
ใช่ครับ
จับไม่มีหัวใจ ไม่หายใจ
แบบ
เราก็คงจะไม่รู้จะทำยังไง
จับล้มไม่เจอ
ใช่ไหม
นึกว่านึกว่าเอ้ย
ชีพจรไม่เจอ
เป็นไรใช่ไหมฮะ
เออ ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรก็คงจะ
อืม งงง
เรียกคนนู้นคนนี้มาช่วย อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ครับ
เพราะเราไม่รู้ ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ถ้าหากว่าเราผ่านการฝึก อย่างเงี้ย
อย่ามัวแต่ร้องช่วยชีวิตก่อน
ก็ได้ ช่วยเขาเลย
อืม
ใช่ครับ
คนหนึ่งช่วยคนหนึ่งโทร
อืม
ใช่ครับ
ครับ
แบ่งหน้าที่กันไปในการช่วยเหลือนะคะ
ครับ
เดี๋ยวช่วงนี้ค่ะ
ใช่ครับ
ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะคะ ช่วงหน้าค่ะ มาคุยเรื่องนี้กันต่อค่ะ